วันนี้ขอนำเรื่อง สามวิธีเปลี่ยนคนไม่มีโชค ให้เป็นคนโชคดี มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจาก สกินแลนด์ ดอท คอม ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ สิ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในชีวิตเรา โดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนล่วงหน้า เราเรียกว่าโชค และพูดถึงโชค เรามักนึกถึงสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เป็นอะไรที่ถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว คนโชคดีมักจะเจอเหตุการณ์ที่ดี และคนโชคไม่ดี ก็มักจะเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ในความเป็นจริง เชื่อไหมครับว่าเราควบคุมชีวิตเราได้ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องโชคด้วย คุณว่าคุณเป็นคนโชคดี หรือโชคไม่ดี คำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบยังไงก็ถูก เราจะโชคดีหรือโชคไม่ดีนั้น อยู่แค่ความคิดเรา อยากเป็นคนโชคดีกันไหมครับ วันนี้ผมมีสามวิธีที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนโชคดี มาเล่าให้ฟังครับ หนึ่ง เชื่อว่าคุณเป็นคนโชคดี เมื่อก่อน ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อว่าตัวเองโชคดี เหตุผลเพราะตอนเด็กๆ ผมแพ้ทุกครั้งที่เล่นเป่ายิงฉุบกับเพื่อน หรือเกมอะไรก็ตามที่ต้องใช้โชค ผมจะไม่ค่อยเล่นชนะเลย พอมองย้อนไปแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกิน แต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นเหมือนผม เราปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยในอดีตมากำหนดความเชื่อของเรา ฉะนั้นขั้นตอนแรกของการสร้างโชคดีให้ตัวเองคือ เชื่อไปเลยครับว่า ตั้งแต่นี้ไป คุณเป็นคนโชคดี ถ้าเชื่อไปเลยไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยโชคดี ลองหาหลักฐานให้ตัวเองโดยการถามตัวเองว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ทำให้เรารู้สึกโชคดีที่สุดในชีวิตคืออะไร แล้วคุณจะเจอครับ สอง ขอบคุณทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าวิธีแรกคือการมองหาเรื่องดีในอดีตที่ผ่านมา วิธีนี้คือการเปลี่ยนเรื่องธรรมดาให้เป็นเรื่องดี การขอบคุณกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี จะทำให้คุณฝึกการหาแง่ดีที่ซ่อนอยู่ของเรื่องที่ดูไม่น่าจะดี และเก็บสะสมเรื่องราวดีๆในแต่ละวัน เช่น ขอบคุณรถคันหน้าที่ให้ทางตอนรถติด ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่เปิดประตูให้ตอนมาสาย หรือขอบคุณหัวหน้าที่คอมเมนต์งานให้เราปรับปรุง ถ้าคุณแค่เขียนขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นห้าอย่างในแต่ละวัน ผ่านไปเดือนหนึ่ง คุณจะมีเรื่องดีๆถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเรื่องเลยทีเดียว สาม วันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่ๆ ผมชอบความรู้สึกลุ้น เวลาเราจับฉลากของขวัญ เราตื่นเต้นที่สุดตอนลุ้นว่ามีอะไรในกล่องของเรา คุณลองพูดกับตัวเองตอนเช้าๆว่า วันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่ ใส่ความรู้สึกเหมือนตอนคุณกำลังจะเปิดกล่องของขวัญลงไปในชีวิต และคุณจะพบว่า โลกนี้เตรียมของขวัญไว้ให้เราทุกคน แต่คนที่ได้คือคนที่ยื่นมือออกไปรับมัน คุณอาจไม่ได้เจอเงินล้านตกอยู่ที่พื้น แต่คุณจะรู้สึกด้วยตัวเองว่า เรื่องดีๆในชีวิตก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา สรุปสั้นๆก็คือ ความโชคดี แปรตามระดับความสามารถในการสะสมเรื่องดีๆในหัวเรา สังเกตไหมครับว่า คนสำเร็จมักทำอะไรถูกที่ ถูกเวลาเสมอ ผมเองเชื่อว่าความสำเร็จในชีวิต นอกจากการทำงานหนักแล้ว โชคก็เป็นส่วนประกอบสำคัญ แต่สิ่งที่คนสำเร็จรู้คือ เขาไม่ได้โชคดีมาตั้งแต่เกิด เขาสร้างมันขึ้นมาเองได้ ซึ่งคุณก็ทำได้เช่นกัน พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์